เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกันใครแพ้โดนทำโทษ เริ่ม ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
ยักษ์ใหญ่
ยักษ์
ยักษ์เล็ก
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
หมูหมึกกุ้ง
หมูหมึกกึ่ง
ช้าไหม เอาเอาไป ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
อะไรยายกินน้ำอะไร ยายน้ำอะไรแล้วน้ำอะไรยายร้อย
มามามาอีก
เอา
แม่ก็มันด้วย
ต้นกล้าก็หัวเราะ ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำ
แสงขาวทางช้างเขียวทางขาวทางข้างข้าง ได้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 
เดี๋ยว มันไม่ได้นี่เอาเททาตัวเองเลยต้นกล้าแพ้ ทาแม่ด้วยเอาเขาปั้นนะ
เข้าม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 าไม่ต้องไม่ต้อง
เอา อันสุดท้าย กินมันติดเผือก โอ้ย